โอกาสในการแสดงออกซึ่งความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ตอนนี้มีพวกคุณจำนวนมากมายที่ได้มาถึงจุดที่จะสามารถเข้าข่ายของความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นได้แล้ว และพวกคุณก็มีความสงบภายใน และสามารถอยู่ในความสมดุลได้เมื่ออยู่ตามลำพัง และนั่นก็เป็นรากฐานที่ยอดเยี่ยมที่พวกคุณได้สร้างขึ้นมาให้กับตัวเอง เพราะว่าพวกคุณมีการเจริญเติบโตและกำลังวิวัฒน์ไปข้างหน้าอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นในตอนนี้พวกคุณจึงอาจจะพบว่าตัวเองกำลังได้รับมอบโอกาสในการแสดงออกมาซึ่งความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นในพื้นที่ใหม่ๆอยู่ เช่นพวกคุณอาจจะพบว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในสัมพันธภาพรักครั้งใหม่ หรือกำลังอยู่ในสภาวะแวดล้อมใหม่ หรือกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ใหม่ ที่อยู่นอกเหนือขอบเขตความเคยชินเก่าๆของตัวเอง เพื่อที่จะได้มีโอกาสเริ่มต้นฝึกฝนและปฏิบัติความเป็นผู้รู้ผู้ตื่น และความสมดุลอันเดิมนั้น แต่ว่าด้วยวิถีทางใหม่ที่กว้างไกลมากกว่าเดิมเท่านั้นเอง พวกคุณอาจจะคิดว่าสิ่งเหล่านี้คือปัญหาอุปสรรคสำหรับพวกคุณก็ได้ แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วมันคือโอกาสที่ดีสำหรับพวกคุณ เพื่อที่จะให้พวกคุณได้นำเอาความรู้ของตัวเองมาประยุกต์ใช้งาน แต่ด้วยวิถีทางที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม มันคือวิธีการอย่างหนึ่งที่จะทำให้พวกคุณได้แสดงออกซึ่งสัจธรรมของตัวเอง ได้นำเอาความรู้ของตัวเองมาใช้งาน ได้ยึดมั่นในสัจจวาจาของตัวเอง ได้เห็นว่าตัวเองเดินมาไกลแค่ไหนแล้ว และเพื่อให้พวกคุณได้สอนผู้อื่น โดยการทำให้พวกเขาเห็นเป็นตัวอย่าง พวกเราเข้าใจดีว่า พวกคุณอาจจะกำลังคิดว่าตัวเองกำลังถูกทดสอบอยู่ แต่ว่าความจริงก็คือความจริง เพราะว่าพวกคุณก็แค่กำลังขยับขยายขอบเขตของตัวเองออกไปเท่านั้นเอง และก็กำลังถอยกลับออกมา เพื่อที่จะได้มองเห็นว่าตัวเองได้มาไกลแค่ไหนแล้ว และก็เพื่อที่พวกคุณจะได้มีโอกาสแสดงออกมาซึ่งความรัก การยอมรับ และความเมตตากรุณา และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในรูปแบบที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น เท่านั้นเอง ผู้แสวงหาสัจธรรมเกือบทุกคน มักจะลงเอยด้วย การออกมาจากการปลีกวิเวก เพื่อกลับเข้าไปเชื่อมต่อกับคนอื่นๆใหม่ อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนี่ก็เป็นขั้นตอนต่อไป ตามธรรมชาติ บนเส้นทางแห่งความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ของพวกคุณ และมันก็เป็นหลักฐานของงานที่พวกคุณได้ทำสำเร็จเสร็จสิ้นลงแล้วด้วย